กราบสวัสดีครับ นี่คือถนนที่สวยที่สุดครับผม แล้วกำลังเป็นที่ฮิตฮอตนะครับผม ออกทีวีแทบกู้ช่องเลยครับ และถนนเส้นนี้อยู่ที่จังหวัดพะเยาครับผมอำเภอเมืองนี่เองครับต่างขึ้นวัดพระธาตุจอมตองครับผม เดี๋ยวผมปาขี่ขึ้นไปครับพอบรรยากาศสวยงามขนาดนักครับผม นักข่าวแทบทุกช่องเลยครับ และแต่ละวันก็มีนักท่องเที่ยวหลายครับ อันซีนมาครับผม ถนนเส้นนี้ครับ ท่านใดที่ไม่แอวจังหวัดพะเยานะครับผมพลาดบ่ได้เลยครับที่จะบ่มาแอวถนนเส้นนี้ครับผม นี่ครับที่เฮาหันตั้งหน้าก็เป็นบันไดนาคนะครับ ขึ้นไปไหว้พระธาตุจอมตองครับผม อย่าลืมอย่าพลาดอย่าละโอกาสอันดีงามนะครับ เจิญมาแอวถนนสายเขียวครับผม <laughs> สายเขียวของแต้เลยครับ ยิ่งเวลาที่มีแดดครับผม แล้วมีแสงครับป๊าดอย่างงามเลยครับ วันนี้ผมมาอากาศมันบดๆมืดๆครับ แต่ก็พอได้อยู่นะครับผม ท่านใดกลัวมาบ่ถูกนะครับผม จับพิกัดที่วัดพระเจ้าตนหลวงนะครับ หรือวัดศรีโคงคำนะครับผม ก็จะอยู่ตรงกันข้ามนี่ครับอ่าอยู่ตรงกันข้ามกันเลยครับผม ยิ่งใกล้จะถึงบันไดนาคที่เขาจะขึ้นไปไหว้พระธาตุเลยครับผม ยิ่งงามเลยครับกำลังทำเซตใหม่ๆเลยครับผม ดังมากครับออกทีวีแทบทุกช่องเลยครับ ไหนๆก็มาแล้วเดี๋ยวผมปาขึ้นไปไหว้พระธาตุเลยครับผม นี่ครับผมไหว้สาบารมีพระธาตุจอมตองครับผม แต่ละวันก็จะมีนักท่องเที่ยวหรือว่าพุทธศาสนิกชนครับผม มาไว้หลายขนาดครับ ซึ่งเป็นพระธาตุหนึ่งครับผมที่มีความศักดิ์สิทธิ์และคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดพะเยามายาวนานเลยนะครับใครที่เดินทางเข้ามาสู่จังหวัดพะเยาหรือมาแอวครับผมอ่าวัดวัดนี้ที่บ่ควรพลาดเลยนะครับ เดี๋ยวผมปามาไหว้พระประธานในวิหารก่อนครับ เขาวัดเขาวาถึงใจจุ่มใจเย็นนะครับผมไหว้สาพระเจ้าตันใจตัวครับผม และนี่ก็คือต้นโพนะครับผมที่พระครูบาศรีวิชัยนะครับผมได้ปลูกไว้ครับ หอเก้ายังไงครับผมแข็งแรงและทนทานมากครับ แล้วผมจะปาไม้แหมตีนะครับผมที่พลาดบ่ได้เลยนะครับที่อยู่บนวัดพระธาตุจอมตองนี่ครับ นี่ก็คือสกายวอล์กครับผม บนสกายวอล์กก็จะมีหอระฆังใหญ่มากครับผม ขึ้นมาข้างบนนี่แล้ว แล้วพอลงไปตั้งหลุมครับผม โอ้จะหันกว้านพะเยาสุดลูกหูลูกตาเลยครับผม แล้วก็จะหันตัวเมืองพะเยาได้กว้างมากครับ มีมุมสวยๆงามๆหลายมุมครับเราได้เลือกถ่ายรูปครับผม เดี๋ยวผมจะฮื้อพอบรรยากาศรอบๆกว้านเลยครับ นี่ครับกว้านพะเยาหน้าฝนครับน้ำยังนักยังหลายเลยครับผมบอกว่าวันธรรมดาหรือวันหยุดครับก็จะมีนักท่องเที่ยวมาแอวกันนักกันหลายครับผม ท่านใดที่อยู่ต่างจังหวัดหรือว่าอยู่ในพะเยานะครับ เจิญมาแอวได้เลยนะครับผม รับรองมาสัมผัสบรรยากาศงามขนาดครับ กราบขอบพระคุณที่ติดตามและรับชมนะครับ และฝากกดไลค์กดแชร์ตัวครับผม และที่พลาดบ่ได้นะครับผม กราบขอบพระคุณทุกๆคอมเมนต์ตัวนะครับ